อ่ะสวัสดีวันเช้าวันศุกร์สุขขีสุขโขสุขขังสุขาลังสุขารู วันนี้ก็ยังอยู่กับ ฮุนได เอช วัน นะฮะ ก็วันนี้ก็มีอะไรจะอัปเดตให้ฟัง เกี่ยวกับงานนี่แหละอ่าวันนี้เป็นข้อมูลเป็นข้อมูลนะ ก็ฟังฟังไว้ อ่าเบื้องต้นก่อน ถ้าใครเคยติดตามผมมานานสัก สามสี่ ปีที่แล้วเลยนะ จะเห็นว่าผมทำอยู่คันนึงคือ Mitsubishi Pajero คันสีขาวที่ว่าหาสาเหตุอยู่ เจ็ดเดือนครึ่ง ถึงแก้ได้ ตอนนั้นไม่มี เอ็ม ยู ที ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีเครื่องมือ เอ่ออาการของเอาเอา Pajero ก่อนเท้าความก่อน Pajero คันนั้นอาการคือ รถมันล็อกอยู่เกียร์สอง เกียร์เดียว ต้องวิ่ง สิบกิโล พอสิบกิโลปึ๊กเกียร์จะมาปกติครบทุกเกียร์ห้าเกียร์มีครบหมดถอยหลังสลังได้หมด แต่ถ้าไม่ถึงสิบกิโลจะติดเครื่องทั้งวันทั้งคืนก็ช่างถ้าไม่วิ่งถึงสิบกิโล มันก็มีแค่เกียร์สองเกียร์เดียว พอครบสิบโลปุ๊บเกียร์มาครบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีไฟโชว์อะไรขึ้นเช็คโค้ดไม่ขึ้น แต่ถ้าดับเครื่องเมื่อไหร่ เริ่มต้นใหม่ไปอีกสิบกิโลถึงจะมีเกียร์ ไอ้คันนั้นผม เขาไปติดเครื่องเสียงมา คันนั้นนะติดเครื่องเสียงมาแล้วบังเอิญว่าช่างเครื่องเสียงเขาแทงแทงแหย่สายไฟจากจากไอ้ตรงข้างหน้า แล้วแทงไปโดนปาดสายไฟเส้นดันแม่นซะเกินเส้นอุณหภูมิน้ำมันเกียร์มันจะมีอยู่สองเส้น ตอนที่ว่าเช็คโค้ดเช็คไฟโอ้คันนั้นทำนานมากไล่ไล่รื้อสมองกลเปลี่ยนสมองกลรื้อเกียร์ผ่า เปลี่ยนกล่องเกียร์แล้ว แล้วก็ไปสุดท้ายมาก็ต้องไปซื้อ เอ็ม ยู ที มาเพื่อจะดูค่า Data มันค่า Data มันวัดขึ้นตอนมันวัดมันวัดว่า ติดลบอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ติดลบสี่สิบองศา คราวนี้ผมก็เปลี่ยนสมองกลเปลี่ยนเซนเซอร์อุณหภูมิมันก็ยังติดลบอยู่อ้าวไม่ใช่แล้วเปลี่ยนกล่องก็ไม่หายเหมือนเดิม คราวนี้ ไปเจอสายไฟขาดเขาแทงเครื่องเสียงแทงมาโดนสายไฟแล้วขาดอยู่ในกลางมัดอ่ะใครจะไปเจอ มัดปึ้มขนาดนี้แล้วมาอยู่กลางๆแล้วแทงกันขาดเส้นไหน พอเจอแล้วโอ้โหโล่งเลยคันนั้นสายไฟขาด เจ้าของรถหมดรู้สึกจะหมดไปห้าห้าหมื่นหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละ ห้าหมื่นมั้งเจ็ดหมื่นเออประมาณเจ็ดหมื่นผมหมด อู่นะผมเจ้าของอู่ ช่างช่างหมดไปห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าหกหมื่นท่านเมื่อกี้ด้วยซื้อ เอ็ม ยู ที เพื่อมาวิเคราะห์ เคส Hyundai เอช วัน จะคล้ายๆกันอย่างนั้น นะคล้ายๆกันอันนี้ก็อาการคืออาการอันดับแรกก่อนจะดูให้อาการให้ฟัง อ่าอาการนะไม่มีไฟโชว์ ติดเครื่องได้ปกติ อ่านะ อาการคือเนี่ยติดเครื่องได้เร่งได้ปกติไม่มีไฟโชว์สิ้น R G R คือจะไม่มีเกียร์แต่เข้าได้ไฟไฟถอยสัญญาณไฟไฟติดไฟถอยติด N D D เกียร์จับรถขยับได้ เออหนึ่งมี สองมี อ่ามันจะถ้าไม่วิ่งจะได้แค่สองเกียร์ แต่พอวิ่งปื๊ดไปอ่ะเกียร์สามวืบหายมันมามาเลขสามปุ๊บก็ปุ๊บไปสี่ แล้วก็วืดหาย แต่เกียร์ถอยไม่มีแต่ พอถอดปลั๊ก กล่องออก เกียร์ถอยมา อ่าแต่เสียบกล่องเนี้ยเกียร์ถอยไม่มี อ่าสมองกลหรือเปลี่ยนแล้ว เกียร์ผ่าดูแล้ว ไม่เจออาการพักคลัตช์ปกติสวย แล้วคราวนี้ก็เหลือแต่กล่อง อ่ามันแต่กล่องนี่แหละเป็นที่กล่องนี่แหละแต่ว่าเป็นอะไรตรงไหนกล่องมันช็อตระบบล่มข้อมูลล่มเหรอ มันไม่มีค่า อะไรให้เราวิเคราะห์ว่ามันตัวนี้เสียแน่นอน ผมก็เลยต้องควักเนื้ออีกซื้อ วี ซี ไอ มาอีกตัวหนึ่งตกสองหมื่น อ่ามาเพื่อจะดูค่าค่าสดค่า Data มันนะว่าการทำงานเป็นยังไงไงอ่าระบบการทำงานทุกอย่าง ปกติ เดี๋ยวใครมาวะ ลูกค้ามาหาเดี๋ยวก่อน อ่ะที่เขาจะเอา Honda มาทำ ทำเครื่องเครื่องหลวงเยอะอ่ะตัวอ่าคราวนี้ เอ่อถึงไหนแล้วนั่นโอ้โหขาดต่อจากคราวนี้เคสนี้ เอ่อที่บอกว่าปัญหาก็ ตอนนี้เหลือที่กล่อง จริงๆแล้วถ้าว่าจะไล่ให้จบจริงๆอ่ะ ไล่เปลี่ยนอะไรมันก็จบอยู่แล้วยังไงก็จบอยู่แล้วแต่คราวนี้เราไม่รู้ต้นตอสาเหตุว่ามันมาจากอะไรไง ถ้าอย่างนี้เราจะวิเคราะห์เราฟันธงได้ผมบอกว่าถ้าผมไม่เห็นว่าตัวไหนมันเสียจริง ไม่เห็นจะจ่าผมผมไงผมไม่เปลี่ยนอะไรจะรื้อจนกว่าจะโอเคมั่นใจว่าอันนี้เสียนี่เสีย รายงานให้เจ้าของรถทราบว่าอันนี้เสียเสียนะเพราะเหตุใดอะไรมันต้องมีสาเหตุด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันเสียเสียเพราะอะไร อย่างเคสนี้อ่าผมรู้แล้วอะไรมันเสียกล่องเสียเสียตรงไหนเพราะอะไรนี่แหละที่ผมต้องการผมถึงซื้อเครื่องมือตัวนี้มา อ่าทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเสียตรงไหนเพราะอะไร อ่ะ อันนี้ผมเพราะผมสั่งกล่องไปแล้ว เพราะว่าได้กล่องแล้วคราวนี้ก็เลยรื้อเลยอยากรู้ ถ้าไม่มีกล่องผมก็ไม่กล้ารื้อหรอกเพราะว่าพวกนี้กล่องมันแพง คราวนี้ มาดูต้นตอเสียอาการคือว่าถ้าเข้าเกียร์ถอยเกียร์ถอยไม่มีกำลัง ไม่มีแรงไม่คือเหมือนเกียร์ว่างอะ แต่เกียร์หนึ่งสองมา สามหายนะสี่สามสี่กระตุกตุ๊บไปเหมือนเหมือนก็เปลี่ยนไปมั่วตัวหมดอะ แต่ถ้าถอดกล่องนี้ออกปั๊บติดเครื่องตอนนี้ถ้าถอดอย่างนี้มันติดเครื่องไม่ได้ตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้นติดไม่ได้เงียบสตาร์ทเงียบแต่ว่าถ้าติดเครื่องแล้วค่อยถอดปั๊บ มันจะมีไฟโชว์อยู่ขึ้นอยู่แล้วล่ะ เอ่อ มันพอถอดกล่องปั๊บเกียร์ถอยหลังปุ๊บถอยมา เมื่อกี้ก็ลืมถอยดูถอยมาถอดติดเครื่องก่อนถอดปลั๊กมาถอยหลังได้ปกติ แต่เดินหน้าจะออกตัวอืดออกตัวเกียร์สี่เพราะว่ามันตัดเขา safe หมดเขาไม่มีกล่องไง อันนี้มาดู ที่เสีย เบื้องต้นนะเบื้องต้นเพราะว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้ เบื้องต้น คือที่เห็นตอนนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่าไอ้ตัวทรานซิสเตอร์ หน้าที่มันก็เหมือนกับเป็นตัว เหมือนก็เป็นคล้ายๆไดโอดอะคือว่าไฟจะไม่ย้อนกลับแต่ไอ้ตัวนี้มันสามารถสับขาได้ เนี่ยมันสามารถสลับได้มีไฟกระตุ้นมาปั๊บปั๊บมันจะยิงขานี้ปิดวงจรเปิดปิดเปิดเปิดแล้วก็มันจะไม่มีการกระแสย้อนกลับได้ และคราวนี้ปัญหาคือเจอตัวนี้ เออเดี๋ยวเช็คให้ดู เอาตั้งเป็นค่านี้แล้วกันอ่ะเนี่ยอ่ะนี่นะ ไอตัวนี้จะเป็นเป็นกาวอยู่แล้วตัวนี้คือกาวนะ ตัวนี้ มานี่ อันนี้คือเรือนติ่งๆนี้ก็กาว อันนี้คือกาวเนี่ยนี่ติ๊กเนี่ยจะติ๊กกันนะ เนี่ยจะติ๊กๆน้อยๆเนี่ย อันนี้จะไม่ขึ้น ขานี้ เห็นไหมเห็นขานี้ไหม มันจะต้องไม่ช็อต มันจะไม่ถึงกันตอนนี้คือกระแสไฟฟ้าไหลกลับมาดูตัวนี้ อ่ะตัวนี้เอาตัวนี้บ้าง ตัวเบอร์เดียวกันตัวนี้ มันจะขึ้นอยู่ นี่ขนาดมันต้องขึ้นอย่างนี้ ขานี้นะแต่ฝั่งนี้ อันนี้ จะไม่ขึ้น อ่าคราวนี้มากลับด้านปุ๊บเอาลงไปนี่ เราดูตัวนี้ ปั๊บ อ่า จะเห็นว่า อ่า มันย้อนถึงกัน แล้วถ้าเอาขั้วของมิเตอร์บวกไว้ฝั่งนี้ เนี่ยไหลมันจะไม่ไหล ตอนนี้คือมันมันเหมือนกับ ไม่ใช่ไดโอดอ่ะมันไม่สามารถจะกั้นกั้นกั้นกระแสไฟฟ้าได้มันผ่านทะลุถึงกัน มันก็ประมาณว่าไฟที่ป้อน ผ่านไปโซลินอยด์เพื่อสับลายน้ำมัน มันมีกระแสไฟฟ้าค้าง อาการมันก็เลยเหมือนว่าสมมุติว่าเข้าเกียร์ถอยปั๊บเนี่ยโซนอยโซนอยบีเออโซนอยดีต้องไม่ทำงาน โซนอยดีต้องตัดตัดเพื่อยกคัดดี ให้คัดบีจับเพื่อถอยหลัง แต่คราวนี้ไฟมันยังป้อนไปอยู่ที่โซลนอยดีตลอดเวลา อ่าโซลนอยดีคือเกียร์ต่ำ หนึ่งสองมันถึงมาได้เพราะมันโซลนอยดีจับแต่เกียร์ถอยโซลนอยดีจะไม่จับจับอยู่คลัตช์บี โซลนอยบีไม่ทำงานเพราะโซลนอยเป็นโซลนอยเปิด B คลัตช์ B จะทำงานเพื่อถอยหลังบริเวณสับลาย มันจะมีเกียร์ถอย พอถอดกล่องไม่ใช้โซลนอยมันก็เลยมีเกียร์ถอยเพราะไอโซลนอยคลัตช์ D โดนตัดมันก็เลยถอยหลังได้แต่พอเสียบกล่องปุ๊บไฟไฟ เวลาเราเลื่อนเกียร์ถอยหลังไปมันต้องไม่มันต้องตัดจากคลัตช์ D โซลนอยคลัตช์ D แต่ต้องตัดไม่มาทำงานเพื่อจะให้คลัตช์ B จับถอยหลังได้ เกียร์หนึ่งเกียร์ว่าง เกียร์ว่างคลัตช์ D ไฟมันมาอยู่แล้ว ตัวนี้จะมาไฟไปเกียร์หนึ่งว่าง เกียร์หนึ่งเกียร์ว่างสอง สามสามมันจะมีตัวนี้ด้วยแต่ว่ามันวืดหนึ่งสองมันมาได้หนึ่งปื๊ดไปสองเปลี่ยนนิ่มแต่พอสามมืดมืดหายไปเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมัน solenoid D มันต้องยกยกเออมันจะอยู่แค่เกียร์หนึ่งเกียร์สองจะเป็น solenoid B ตัวนี้ solenoid B ที่คลัตช์ถอยหลังจับเนี่ย อ่าตัวนั้นทำงานแต่ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์ว่าง solenoid D คลัตช์ D จับแต่ว่ามันต้องอะไรวะ อ่ะโทรศัพท์ดัง เดี๋ยวค่อยโทรคุยเดี๋ยวผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ เนี่ยตอนนี้คือปัญหาที่เห็นคือ เนี่ยมันช็อต สาเหตุ มันอยู่ๆมันจะช็อตได้ไงสาเหตุมาจากอะไร สาเหตุ สาเหตุนะครับฟังดีนะอันนี้คือสาเหตุนะ อันนี้คือสาเหตุที่เจอคือตัวนี้อาการที่เป็นคือตัวนี้ ต้นตออ่าต้นตอดูดีๆ นะครับดูดีๆนะอันนี้จะเห็นว่า มีหน้าจอนะครับมีกล้อง สายไฟเส้นนี้เห็นไหม เส้นเนี้ยไปกล้อง ไปหน้าจอน่ะ เข้ามาจ้ำเข้าตัวนี้ เอ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยปอกเห็นไหม เนี่ย เนี่ยตัดออก อ่าไอตัวนี้เป็นสวิตช์ เอ่อเป็นสัญญาณเกียร์ถอย มันจะป้อนรีเลย์รีเลย์อยู่ด้านหลังนี่นี่คือ แต่เอาคอมจับหน้าจอขึ้นปกติหมด เอ่อไม่มีโค้ดโชว์เพราะมันทำงานมันไม่ใช่มันไม่ทำงานมันทำงานปกติหมด ไฟป้อนไฟคำสั่งมาหมดแต่ว่าเพียงแค่ไอตัว ไอ้ทรานซิสเตอร์มันไม่สามารถสับขาได้มันมันทะลุถึงกันมันรั่ว มันช็อตมันคือมันวงจรมันขาดตัวอะไรเนี่ยมันไม่ไม่กั้นไฟได้ สาเหตุมาจาก อ่าเขาไปต่อ ต่อไอตัวกล้องไฟถอยเนี่ยเวลาเขาเขาจะถอยปุ๊บกล้องมันจะติดจะส่งสัญญาณกล้องไปที่ด้านหลังหน้าจอไปขึ้นชื่อรูปนี้ ปัญหาคือการจริงเนี่ยถ้าจะต่อกล้องหลังเนี่ยจะต้องต้องใช้ไฟถอยให้ไปดึงจากหลอดไฟเบรก อันนี้คือเข้ามาจ้ำต่อตรงขั้วไฟที่เข้ารีเลย์เลย ไฟมันก็เลย คือสายไฟอ่ะถ้าต้องการจะทำอะไรอย่างไม่ว่าหลอดไฟเลยก็ช่างมันต้องมีบวกกับลบมันถึงทำงานได้ นะมันต้องมีบวกมีลบแสดงว่ามันกระแสมันวิ่งถึงกันอยู่ตอนนี้เป็นบวกพอเอากาวมากระตุ้นก็ทำงานอ่าบางทีตอนนี้เป็นลบพอเอาไฟมากระตุ้นก็ทำงานอุปกรณ์จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเส้นนี้ไปพวกตัวนั้น เพื่อต้องการไฟมามันไม่ใช่สายไฟเปล่าๆมันก็ต้องไปกระตุ้นกับวงจรในนี้กับพวกกล้องพวกกาวนะมันก็ยงย้อน ถ้าไม่ย้อนก็อาจจะแรงดัน ของไฟฟ้าเกินพอเกินมา ไอ้ตัวพวกนี้มันรับไม่ได้ มันก็เกิดปัญหา เนี่ยงานมันจะยากช่วงนี้ ถามว่าก็จริงๆอ่ะถ้าว่าถ้าว่าไอ้ตัวเรารู้ตอนแรกเริ่มต้นว่าไอ้ตัวนี้เสียเนี่ย เต็มที่ห้าบาท จบเลยห้าบาทอันเนี้ยหมดไปห้าหมื่นมั้งเจ้าของรถอะ ละเพราะว่าผมไม่ใช่อู่แรกไหนขึ้นค่าขึ้นสไลด์มาจากปัตตานีก็ไกลเหมือนกันอะยังไงก็หมื่นขึ้น อ่าผมแต่ผมก็ต้องซื้อเครื่องมืออีกสองหมื่นเพื่อจะมาวิเคราะห์งานไม่แต่ถ้าเปลี่ยนจริงไล่เปลี่ยนไล่เปลี่ยนมันก็จบยังไงก็จบเปลี่ยนทุกชิ้นมันก็จบอยู่แล้วแต่มันงบมันเยอะ แต่ครั้นี้เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงเปลี่ยนอะไรล่ะไล่เปลี่ยนอย่างนี้ก็อ้วกเจ้าของรถอ้วก อ่ะอันนี้ผมก็เอาผมจะเปลี่ยนมั่วตัวไม่ได้ แต่พอเอาก็ซื้อเครื่องมือมาวิเคราะห์ดูค่า Data มันดูโค้ดดูอะไรพวกนี้ เอ่อข้อมูลมันไม่หาย ข้อมูลปกติเพราะว่าถ้าข้อมูลหายมันจะขึ้นโค้ด ขึ้นโค้ดฟ้องแต่นี่โค้ดไม่มี โค้ดไม่มี ปัญหาคือมันทำงานหมดเพียงแค่ว่าอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ว่าปิดกั้นสับลาย มันมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่ง มันก็เลยมีการเปิดค้างของ solenoid ที่ผมบอกตอนแรกคือว่าอาการคล้ายๆเหมือนกับ solenoid มันค้างมันเปิดค้างก็คิดว่าตัว solenoid เสียหรือสมองกลสามสี่รอบเปลี่ยน solenoid อะไรแล้วสมองกลแล้วก็ไม่หาย ชุดคัดอารมณ์อัดดูก็รู้พวกนี้มันก็จับหมดแต่ปัญหาคือทำไมทำงานติดติดดับดับติดติดดับเพราะอะไร แต่หลังๆมาคือว่าผมก็ตัดสายไฟเส้นนั้นออกเพราะว่ากลัวมันจะมีปัญหาเพราะมันมันจะเป็นอะไรที่อุปกรณ์ที่เพิ่มเติมมาจากรถ เนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่ถ้าเราไม่รู้ระบบอย่างคันปาเจโร่คันนั้นอ่ะคือติดตั้งเครื่องเสียงมาก็มีอาการแต่อันนี้ก็น่าจะ มาจากกล้องหลังมันไม่มีอาการทันทีหรอก มันต้องวิ่งใช้งานไปพักจนว่ามันมันไม่ไหวแล้วมันถึงจะออกอาการคือมันขาดใหม่ๆคือลองใหม่ๆมันก็ทำงานได้ปกติแหละมันก็ใช้ได้แหละแต่พอวิ่งไปแล้วค่าไม่ใช่แรงไฟฟ้าในกระแสในวงจรมันเกิน หรือน้อยไปทำให้ผิดเพี้ยน อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าไอ้พวกตัวไอ้ตัวเนี้ยไอ้ซีพวกข้อมูลมันมีปัญหาไหม เราไม่รู้ ผมก็เลยสั่งกล่องพอได้กล่องแล้วผมก็รื้อ ถ้าว่าไม่มีกล่องผมไม่รื้ออันนี้คือปกติลูกค้าเป็นกล่องแล้ว เบิกเงินเข้ามาแล้วด้วย เนี่ยคือที่จะวิเคราะห์ดูว่าพอพอมีกล่องแล้วได้ของแล้วผมก็เลยรื้อเพื่ออยากรู้ว่าอะไรสาเหตุแต่รื้อแค่ท่อนนี้ไล่แค่ท่อนนี้ก่อนมันมีด้านล่างด้านล่างอีกแต่ว่ายังไม่ได้แกะมันเป็นกาวผมเลยเอาทีละขั้นตอนก่อน แต่ที่เจอคือเจอตรงนี้แล้วแล้วมันก็ตรงกับอาการเป๊ะเลย อาการมันน่าจะมาอย่างนี้มันก็ใช่เพราะไอ้ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยคือว่ามันมีหน้าที่ควบคุมรีเลย์ ไอ้ควบคุม solenoid ตัวเนี้ย พวกเนี้ยมันจะมีหลายๆตัวอย่างวูดฟอร์ดเฟต้าฟอร์ดเฟต้ามีคัต A หกตัวคัต B หกตัว มันมีสองชุดเปลี่ยนเกียร์ด้วยเกียร์ก้าปูด้วยตัวนี้อย่างเยอะเลยของฟอร์ดเฟต้ากล่อง ซี ดี เอ็ม มันนะ นะเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะลองตอนนี้รอกล่องอยู่กล่องเขาส่งมาแล้วยังมาไม่ถึง เดี๋ยวจะลอง หาตัวนี้มาลองใส่ที่เราจะหายไหม แต่ถ้าไม่หายหรือยังไงมัน ต้องดูพวกเนี้ยแต่ว่าผมไปดูข้อมูลใน วี ซี ไอ แล้วว่ามันสามารถเขาเรียกอะไรโปรแกรม เอ่อถอดป้อนข้อมูลไปในกล่องนี้ได้นะ แต่มันยังไม่ถึงถึงขั้นนั้นเราจะไม่รู้มันต้องโหลดเข้ามาแฟลชไดรฟ์มาโหลดโปรแกรมมาแล้วก็เชื่อมต่อระบบป้อนข้อมูลเข้าไปในนี้ แต่ครั้นี้ผมไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยด้านหลังมันช็อตไหมมันมันข้อมูลมันหายไหมเสียหายไหมแต่ที่แน่ๆไอ้ถอดดูรอยไหม้มันไม่ไหม้หรอกพวกนี้มันมีแค่ข้อมูลหาย เพราะมันใช้ไฟน้อยมากมันไม่ใช่ไฟไฟมาสิบสองโวลต์เต็มเต็มที่ไหนแล้วมันมาแค่เป็นมิลลิโวลต์พวกนี้ค่าตัวน้อยมันไม่ใช่มาเยอะนะ มีตัวตัดอยู่มีตัวต้านทานอยู่ เนี่ย คือนี่คือ อาการต้นตอและสาเหตุ ห้าบาท แต่ไปแล้วห้าหมื่น นะเส้นผมภูเขาบางทีมันงานมันยากอย่างนี้แหละบางทีเขาบอกพอเจอสาเหตุแล้วก็บอกโอ้ยหมูงานง่ายๆแค่นี้นะทุกคนจะคิดอย่างนี้หมดแต่ว่า ขั้นตอนการรื้อการวิเคราะห์งานการหาสาเหตุเนี่ยมันไม่หมู ไม่ใช่หลับตาสุ่มมีอะไรได้เนี่ยผมผมต้องรอบอกพี่รอหน่อยนะรอผมสั่งของอยู่คือสั่งไอ้ตัวนี้มา เป็นของของฮุนไดโดยตรงเลย เนี่ย ผมไม่มีเครื่องมือทดสอบผมก็ไม่รู้อะไรมันเสียผมจะไล่เปลี่ยนอะไรเป็นชิ้นก็ไม่ได้แต่จะไล่เปลี่ยนอะไรงั้นไม่ต้องมาหาผมหรอกที่ไหนก็มีทำได้หมดแหละยังไงก็เจอ เปลี่ยนเกียร์ไม่หายเปลี่ยนสมองกลไม่หายเปลี่ยนกองอ่าไล่เปลี่ยนไปเรื่อย แต่การปาเทโร่นั้นเปลี่ยนกองก็ไม่หายทุกอย่างไม่หายสุดท้ายอะไรสายไฟขาด แต่เนี่ยผมไล่สายไฟไปแล้วมันไม่ขาดหรือหมดเนี่ยไม่ขาดแต่ที่เห็นมีแปลกๆคือเพิ่มเติมตัวนี้ ตัดออกมาแล้วก็เหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะมันไปแล้วไง อาการไปแล้ว คือต้องถ้าจะต่อกล้องต้องไปต่อด้านหลังต่อตรงหลอดไฟเบรกนู่นอย่าไปเอาตรงนี้ตรงนี้มันเข้าชุดไฟเลยเข้าเข้ารีเลย์เลยครับเนี่ย ไฟ ไฟสายไฟเส้นเดียวเนี่ย มีบวกก็ต้องมีลบมันเวียนหากันเส้นนี้เป็นลบจริงอยู่เส้นนี้บวกจริงอยู่แต่พอมีอะไรมาที่เชื่อมต่อมีโหลดปั๊บมันเวียนกระแสมันไหลเวียน ถ้าไม่เวียนมันก็ไม่ติดสิเราเวียนคราวนี้ เส้นนึงก็จะมีทั้งบวกทั้งลบ แล้วรถทุกวันเนี้ย เส้นเดียวมันเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรมันมันมันไม่ใช่เป็นไฟบวกอย่างเดียวลบอย่างเดียวนะ มันเป็นไฟสัญญาณก็คือมีทั้งบวกทั้งลบนะ มันก็เลยนี่แหละ ต้องเข้าใจที่ระบบนิดนึงมันไม่เหมือนรุ่นเก่าๆไอ้รุ่นตระกูลม้ากระโดดช้างเหยียบพวกนั้น อ่ารุ่นนี้มันโอ้โหสายไฟเดียวมีสาย แคน low แคน high สายลายโอ้เยอะแยะ นะก็ฝากฝากกันไว้มีข้อมูลครับจะต่ออะไรอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมก็ช่าง ใส่อะต่อเพิ่มมันได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอายุการใช้งานคือต่อไปเนี่ยมันจะได้นานมันจะมีปัญหารวมกับระบบอื่นไหมต้องคิดตัวนี้ด้วยไม่ใช่ว่าใส่เออเกงานกูผ่านจบไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องดูมองด้วยว่าเส้นที่ต่อน่ะมันไฟอะไรไปไหนยังไงมันเป็นไฟตันไหม มันมีอะไรมันต้องมีกระแสไฟเส้นเดียวนะมันเป็นกระแสย้อนกลับหรือเปล่าเป็นค่าสัญญาณหรือเปล่า อย่างตระกูลฟอร์ดนี่ไม่ได้ใหญ่เลยฟอร์ดนี่เป็นจ้ำสี่ห้ามามันใช้สัญญาณนะเพี้ยนปุ๊บเรียบร้อย นะอันนี้ก็เป็นข้อมูล ก็เดี๋ยวผมจะลอง ลองหาตัวนี้มามามาแทนที่แล้วลองดูที่ว่าช่วงรอกล่องแต่กล่องเปลี่ยนแน่เพราะสั่งไปแล้ว อืมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลไปผมก็จะอยากได้ข้อมูลเหมือนกันเพราะว่าลงทุนไปเยอะ อันนี้ลงทุนไปเยอะอันนี้ไม่ได้แล้วไม่เอาอะไรเขาหรอกคือว่าพี่ก็จ่ายตามจริงอะไรแล้วก็แต่เราได้เครื่องมือได้ข้อมูลแค่นั้นเอง อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยว แต่คิดว่าเมื่อกี้ผมลองวัดวัดดูแล้วอะ ในนั้นมันจะมี แย่ๆตรงนี้มันจะมีเหมือนจะมีข้างในอีกตัวสองตัวบางที่ว่ามันมันพ่วงถึงกันถ้ามันมีปัญหา ถ้ามันขาดมันแรงก็ได้มันก็เกินไปเรื่อยมันก็ลามไปเรื่อยแต่คราวนี้มันไม่ไหม้แต่ว่า วัดขาแล้ว ตามคู่มือมีคู่มือให้วัดขาแล้วพินแล้วถึงช่วงตรงไหน ค่าต้านทานจะมีเบอร์บอกว่าเท่าไหร่จะมีตัวต้านทานมีไดโอดพับไว้มีตัวไหนย้อนได้บ้างก็ไล่เมื่อคืนก็ไล่ไล่ดู ที่จะเจอหลักคือตัวนี้ อันนี้ไม่สามารถจะทำอะไรมันได้พวกเนี้ยวัดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูล ไอ ซี มันต้องใช้คอมจับตัวเช็คคอมยังไม่ได้ต้องมันต้องเดี๋ยวโหลดผ่านเนี่ยมันต้องมีตัวแทงเขาว่าให้ถูกจุดถูกเส้นนี้แล้วมันจะมีพินทั้งหมดเจ็ดเส้นมั้งที่เสียบเข้าอ่ะ แล้วก็เอาไฟเลนหลักเข้าตัวเลนของทองแดงมุมนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละจี้ตัวนี้ตรงนี้ตัวป้อนตัวทองทองน่ะป้อน ป้อนข้อมูลเข้าไป ยังไม่ได้ลองหรอกเพราะเพราะว่าไอ้ไอ้เนี่ยผมเอามาถ่ายดูก่อนว่าที่เจอตัวนี้ เราพิเตอร์วัดดูจะจับคือเอาเนี่ยวัดง่ายๆเนี่ยเอาพื้นฐานเนี่ย ค่าการทำงานเนี่ยแค่นี้ก็มันก็เพี้ยนแล้วมันจะไม่มีการถึงกันได้เด็ดขาด มันจะมีบวกมีลบ มันจะไม่ได้เข้าอันนี้อันนี้บวกไปตรงนี้ก็ขึ้นเอาเอาลบไปตรงนี้ก็ขึ้นมันก็ขึ้นทั้งทั้งบวกลบแสดงว่ามันทะลุกันแล้วไม่แตกต่างอะไรกับสายไฟเส้นหนึ่งเลย มันก็ไม่มีความหมายมันเหมือนไม่กั้นไฟมันมีหน้าที่เพื่อกั้นไฟสับลายเพื่อว่าสั่งการให้ยกหรือ หรือปิดหรือเปิดของของชุดโซลินอยด์ถ้ามันไม่มันทำงานทะลุมันก็เหมือนกับโซลินอยด์เปิดค้าง พอเปิดค้างเกิดอะไรขึ้น มันก็ทำงานตลอดเวลา แล้วคลัตช์ D ต้องปล่อยเพื่อให้คลัตช์ B จับถึงจะมีวันเวหรือเอกเกียร์ถอยทำงานแต่คราวนี้มันควบคุมคลัตช์คลัตช์ D เกียร์หนึ่งมันถึงมี หนึ่งไปสองได้ แต่พอสามวืดเพราะคลัตช์ D ไม่ปล่อย สามมันต้องปล่อยเพื่อคลัตช์ D เพื่อคลัตช์ E จับ แต่คราวนี้ปัญหาคือ เกียร์ถอย ตัวนี้ไม่ปล่อยมันก็ไม่ไปมันก็เหมือนเกียร์ว่าง เลยตีเครื่องไม่ไปเดี๋ยวลองตีเครื่องแล้วเข้าเกียร์ถอยเนี่ยเดี๋ยวให้มาดูนะ อ่ะนะนี่ตีเครื่องอยู่นะ ถอย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ละและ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 ก็ไปไปเลขดูเลขนะ อ่ะ มันจับอยู่นะคลัตช์จับอยู่นะแต่ว่ามันไอ้คลัตช์ D มันไม่ยอมปล่อย มันก็เลยไม่ถอยเอาใหม่คราวนี้เดี๋ยวผมจะถอดกล่องนะ อ่ะจะถอดกล่องนะ ไฟโชว์ตำแหน่งเกียร์หายพอถอดกล่องแล้วคราวนี้ เกียร์ถอย ดูนะปึ๊บ ไหนนะ ดูโหลดนะปึ๊บดูดูรอบเครื่องพอ อ่ะ ถอย เนี่ย เนี่ยละละก็ถอยเลยแหละ เนี่ยปื้ดไปเลยเนี่ย แต่เกียร์หนึ่งเดินหน้า มันจะออกตัวเกียร์สูงไม่มีแรงเพราะว่าโซนอยไม่ทำงานคลัตช์ดีโซนอยดีไม่ทำงาน เนี่ย สังเกตดูรอบเครื่องนะนี่เกียร์ว่าง เกียร์ถอย นะปืดลงไหมมีโหลดมีโหลดได้จับจับแล้วจะไปละ พอเสียบกล่องปุ๊บไม่มีโหลดเหมือนเกียร์ว่างคือไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คืออาการ ถ้าว่าเป็นที่ชุดคลัตช์ ถึงถอดกล่องยังไง <laughs> มันก็ไม่ไปอันนี้มันถอดกล่องไปก็ไม่ใช่ไม่ใช่ละเป็นที่ระบบไฟฟ้า อ่าเนี่ยที่พอปุ๊บสตาร์ทไม่ติดหรอกตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้น ตัดเงียบพอถอดกล่องแล้ว อ่ะตามนะครับนี่แจ้งทราบยี่สิบสองทีเกือบครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะ รู้แล้ว